วันนี้น้องมอฟฟี่มีข่าวมาบอกจ้า กระทรวงการคลังประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ได้กำหนดวันประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติของโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกผู้ลงทะเบียนสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่ทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มของทุกวัน หรือสามารถตรวจสอบผ่านทางหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงาน รายละเอียดตามนี้เลยครับ หรือสามารถโทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตามนี้เลยครับ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ต้องนำบัตรประชาชนยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธกส ซึ่งธนาคารออมสินและธกส จะให้บริการยืนยันตัวตนเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับจากวันที่ประกาศผลการพิจารณาคุณสมบัติ คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนธนาคารกรุงไทยจะให้บริการยืนยันตัวตน โดยยังไม่มีกำหนดวันสิ้นสุดการให้บริการ ผู้ลงทะเบียนผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติแบบมีเงื่อนไข ได้แก่กลุ่มผู้ลงทะเบียนทั่วไปที่ไม่สามารถติดตามคู่สมรสได้ที่มีอายุต่ำกว่า หกสิบ ปี จะต้องยื่นเอกสารเพิ่มเติม ได้แก่ ใบสำคัญการหย่า ใบมรณบัตร หนังสือรับรองการตายและทะเบียนบ้านที่มีการจำหน่ายตายอย่างใดอย่างหนึ่ง ก่อนการยืนยันตัวตนต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารที่ไปยืนยันตัวตน ผู้ลงทะเบียนโครงการที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เนื่องจากการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้ล่วงหน้าจะทำให้ผู้ได้รับสิทธิโครงการสะดวกในการรับสิทธิสวัสดิการ หากกรณีที่ภาครัฐมีสวัสดิการที่จะโอนเข้าบัญชีในอนาคต ถ้าสถานะการยืนยันตัวตนสมบูรณ์จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ต้องเป็นกรณีผู้ที่ยืนยันตัวตนสำเร็จรอบแรกวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนช่วงเวลาการยืนยันตัวตนในรอบอื่นๆสามารถดูรายละเอียดตามตารางนี้ได้เลยจ้า สำหรับผู้ลงทะเบียนพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการ ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึง หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ผ่านสองช่องทางได้แก่ หนึ่ง ทางเว็บไซต์ สอง หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็ดหน่วยงาน การขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติ จะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรับลงทะเบียน ก่อนดำเนินการยื่นอุทธรณ์ ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ สามารถเลือกพิมพ์เอกสารการขอยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติ โดยคลิกพิมพ์เอกสารยืนยันการอุทธรณ์ ยกเว้นในกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเกณฑ์หนี้สิน ผู้ลงทะเบียนจะต้องพิมพ์เอกสารเพื่อใช้ประกอบการขอแก้ไขข้อมูล หลังจากยืนยันการขออุทธรณ์ตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว หากผู้ลงทะเบียนประสงค์ขอตรวจสอบ และหรือขอแก้ไขข้อมูล ขอให้ดำเนินการติดต่อที่หน่วยงานตรวจสอบคุณสมบัติที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาด้วยตนเอง เพื่อขอปรับปรุงหรือแก้ไขข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลไม่ถูกต้องให้ถูกต้อง โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก